หนี้เสียทั้งรายย่อยแล้วก็ SME เนี่ยทั้งหนี้เสียที่เป็น NPL คือเกิน 90 วัน ที่เป็น SM คือยังไม่เสียเกิน 90 วัน จ่ายไม่ตรงแต่ไม่เกิน 90 วัน 2 ก้อนเนี้ยมันลดลงในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วคือปลายปีที่แล้ว แต่พอต้นปีเนี้ย 68 มันเด้งขึ้น ผมให้คำตอบได้เลยครับ มันลดลงเพราะอะไรครับ เพราะทุกแบงก์อ่ะแม่งเร่งปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้าหมด เอาตัวรอดไปวันๆน่ะให้มันจบๆ แต่ถามว่านี่ปัญหาหนี้เสียแบบนี้มันจะทำให้ธนาคารคือหลายคนจะถามว่าก็มันเป็นลูกหนี้ของธนาคารแล้วธนาคารมันทำไมถึงไม่แก้หนี้เขาล่ะ คือมันแก้ไม่ได้ มันก็แก้แบบเอาตัวรอดไปก่อน เหตุผลที่เขาแก้แบบเอาตัวรอดเขาก็เพื่อผลประโยชน์ของธนาคารเอง วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องหนี้ SME แล้วก็รายย่อยนะเป็นข่าวที่ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าอย่างนี้ฮะ SME รายย่อยจมหนี้เสีย TDRI ชี้ซ้ำเติมเศรษฐกิจข่าววันนี้ที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยผมจะใช้การอ่านแล้วกันนะขออนุญาตอ่านไปเรื่อยๆแล้วก็จะสรุปประเด็นให้นะครับว่าแต่ละย่อหน้าแต่ละบริบทเนี่ยมันเป็นยังไงจะขยี้ให้เลยนะครับคือถ้าใครตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะผมอาจจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆฟังแล้วเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะท้อแท้ <laughs> ท้อแท้กับอนาคตประเทศไทยเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำไมผมรู้สึกแบบนั้นหลังจากที่ผมอ่านข่าวนี้เสร็จอ่ะเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่า SME รายย่อยจมหนี้เสีย TDRI ชี้ซ้ำเติมเศรษฐกิจโปรยข่าวก่อนแล้วกันนะเขาบอกว่าอย่างนี้เปิดภาพรวมสถานการณ์หนี้เสียของแบงก์ชาติรับแนวโน้มคุณภาพหนี้แย่ลงแม้ระบบโดยรวมยังมีเสถียรภาพเอางี้ วันนี้เป็นวันที่19ใช่ไหมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยขึ้น40จุดอ่ะเขาบอกว่าเหตุผลที่ตลาดหุ้นไทยขึ้น40จุดเพราะ ผู้ว่าแบงก์ชาติคนนี้จะไม่อยู่แล้ว <laughs> หลายคนก็จะบอกว่าผู้ว่าแบงก์ชาติคนนี้ดีเป็นคนดีเป็นคนอะไรก็ว่าไปนะคนมีความรู้ดีจบเมืองนอกอะไรมันไม่สำคัญหรอกครับผมบอกเลยมันไม่สำคัญหรอกนะ มันสำคัญที่เขาเข้าใจเศรษฐกิจระดับรากหญ้าหรือเปล่าผมอะ แอนตี้แบงก์ชาติมาตลอดในช่วงเวลาที่ผู้ว่าคนนี้อยู่อ่ะ เพราะว่าคือ ผมใช้คำว่าอยู่บนหอคอยงาช้างแก้ปัญหา นะผมก็มักจะพูดเสมอว่าลดดอกเบี้ยเถอะ จริงๆลดดอกเบี้ยเถอะจะไปกลัวอะไรเงินไหลออกมันไม่ไหลออกหรอก <laughs> นะมันไม่ไหลออกหรอกนะลดสักทีเถอะดอกเบี้ยเงินเฟ้อมันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว นะครับ อ่ะเอาเป็นว่า ค่อยๆว่าไปแล้วกันนะเนี่ยก็คือแบงก์ชาติเขาบอกว่า หนี้เสียมีความกังวลนะกลุ่ม SME รายย่อยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับหนี้เสียของ SME เพิ่มขึ้นในเกือบทุก segment นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เคยได้รับความช่วยเหลือไปแล้ว นะศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าลูกหนี้ที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วยังกลับมาเป็น NPL อีกครั้ง สะท้อนผ่านยอด การย้อนกลับคือปรับแล้วปรับอีกนะครับมีจำนวนมากทั้งรายย่อยแล้วก็ทั้ง SME นะครับส่วนเครดิตบูโรบอกว่าชี้ว่าแม้ว่าไตรมาสแรกหนี้เสียจะยังไม่ขยับ แต่ยอดปรับโครงสร้างหนี้พุ่งนะสะท้อนว่าลูกหนี้เริ่มผ่อนต่อไม่ไหวส่วน TDRI บอกว่าห่วงหนี้เป็นตัวถ่วงเศรษฐกิจไทย ทั้งหนี้ของภาครัฐหนี้ครัวเรือนแล้วก็หนี้ SME แนวโน้มหนี้ในอีก 5-10 ปีข้างหน้ายังมีทิศทางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสะท้อนความล้มเหลวในการแก้หนี้หลังโควิดไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นเขาแก้หนี้หลังโควิดโควิดมันผ่านมาแล้ว5ปีอ่ะประเทศอื่นเขาแก้หนี้กันยังไงนะฮะแบงก์ชาติน่าจะไปดูงานประเทศอื่นเขากันบ้างนะ <laughs> นะ แปลว่าอีก 5-10 ปีข้างหน้าจากนี้ไปเนี่ยบริษัทผมจะมีงานเยอะเข้ามาแบบนี้อย่างต่อเนื่อง <laughs> นะอีก10ปีผมก็แก่พอดีอ่ะ <laughs> ทำงานได้ถึงจนถึงแก่เลย นี่เยอะจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าลูกค้าผมเยอะมากนะเยอะมากจนเรารับไม่ได้รับไม่ไหวบางครั้งบางเคส ลูกค้าเยอะจริงแต่ว่าบางเคสแก้ไม่ยากแค่ให้ mindset ไปเฉยผมก็ไม่คิดตังค์ลูกค้านะต้องบอกแบบนั้นเอาเป็นว่า 5-10 ปีจากนี้ไปหนี้เสียประเทศไทยยาวไปอยู่กันอีกยาวครับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับหนี้เสียก็อย่างผมเองเนี่ยหรือฝ่ายกฎหมายหรือทนายความเนี่ยก็ จะมีงานไปเรื่อยๆนะยาวๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าหนี้เสียมันยาวจริงมีลูกค้าเยอะจริงแต่กำลังซื้อหรือเงินเนี่ยเม็ดเงินที่จะมาว่าจ้างมีหรือเปล่าอันก็ต้องไปรอลุ้นเอาอีกทีนึงต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์หนี้นะครับยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และยังเป็นปัญหาที่กัดกร่อนเศรษฐกิจไทยมาอย่างต่อเนื่องและเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในระยะเวลาข้างหน้านะครับ โดยหากมองภาพหนี้เสียระยะข้างหน้าหลายฝ่ายคงยังคงกังวลนะเพราะแนวโน้มยังเป็นภาพของการไหลอย่างต่อเนื่องของหนี้เสีย ไหลเรื่อยๆนะไหลไม่หยุด จากการแถลงของแบงก์ชาติล่าสุดบอกว่าแม้มองว่าเสถียรภาพโดยรวมของระบบยังมีเสถียรภาพแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีความเป็นห่วงเกี่ยวกับคุณภาพสินเชื่อโดยเฉพาะแนวโน้มในระยะข้างหน้าผมอยากจะบอกว่าแบงก์ชาติพูดความจริงมาเลยครับเอาผมพูดความจริงตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่เนื้อหาคลิปเลยนะน่ากังวลมากผมบอกเลย หนี้เสียน่ากังวลมากน่ากลัวมากใช้คำนี้น่ากลัวจริงๆผู้ช่วยผู้ว่านะครับสายกำกับสถาบันการเงินนะคุณสุวรรณีเขาบอกว่า สถานการณ์หนี้ในระบบ ตอนนี้ในระยะเวลาข้างหน้าแบงก์ชาติมองว่ายังคงมีแนวโน้มที่จะแย่ลงแต่ระดับความแย่ลงจะมากน้อยเพียงใดนั้นยังมีความไม่แน่นอน ไม่กล้าตอบผมตอบให้เลยว่าแน่นอนครับแย่ลงแน่นอน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นผลการเจรจาการค้าโลกผลการเจรจาการค้าโลกกับไอ้ทรัมป์อ่ะคุณคิดว่ามันจะดีเหรอมันจะได้ อัตราภาษีที่ดีกว่าเพื่อนบ้านหรือเปล่าเพื่อนบ้านดีสุด ผมไม่แน่ใจเวียดนามได้กี่เปอร์เซ็นต์ 19% 10% แต่ไทยไม่น่าจะได้ดีกว่านั้นหรอกคือผลการเจรจาการค้ากับไอ้ทรัมป์มันไม่ดีอยู่แล้วนะแต่เขาบอกว่าเนี่ยขึ้นอยู่กับผลของการเจรจาเอาเป็นอันดับแรก เจรจาแล้วไม่ดีแน่นอน 2 ความสามารถในการปรับตัวของภาคธุรกิจ ก็ยังปรับตัวไม่ดีนะครับ SME ยังปรับตัวธุรกิจยังไม่ดีนะครับแต่ว่ารายใหญ่ๆเขาปรับตัวได้โดยกลุ่มที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษคือกลุ่มรายย่อยแล้วก็ SME ขนาดเล็กโดยเฉพาะสินเชื่อ SME รายย่อยนะแม้ภาพรวมสินเชื่อ SME ในภาพรวมอาจจะมีการปรับลดลงบ้างแต่กลุ่มย่อยนี่คือยังน่าห่วงน่าห่วงจริงๆ SME รายย่อยนะน่าห่วงมากๆคือ SME รายย่อยอ่ะบางครั้งมาหาผมผมก็ไม่รับเพราะว่าช่วยอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าอะไรวะ เขา ไม่มีกำลังคือต่อให้ผมปรับโครงสร้างหนี้ให้ได้นะแต่เขาก็ไม่มีกำลังจ่ายอยู่ดีอ่ะแล้วสมมุติว่า ยอดที่ต้องผ่อนเท่านี้นะสมมติว่านี่คือ100เนี่ยผมไม่มีกราฟิกไม่มีอะไรนะใช้มือนี่คือ100ที่ต้องจ่ายเดิมเหมือน100ผมปรับให้เหลือ10หรือ20ทำได้ไหมทำได้แต่เขาก็ยังจ่ายไม่ได้อยู่ดีอ่ะ <laughs> เพราะกำไรแทบไม่เหลือแล้ว กำไรแม่งแทบไม่เหลือ คือทำธุรกิจไปไม่เหลือกำไรอ่ะเพราะฉะนั้นการชำระหนี้ไม่ต้องพูดถึงอย่าได้น่าห่วงมากนะ SME รายย่อยนะครับสอดคล้องกับตัวเลข NPL ratio หรือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ในไตรมาสแรกของปีนี้คือไตรมาสแรกของปี 2568 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 2.9% จาก 2.78% โดยเป็นการเพิ่มขึ้นทั้งผลจากปริมาณ NPL ที่เพิ่มขึ้นและปริมาณสินเชื่อโดยรวมทั้งที่หดตัว เอาอย่างนี้ก็คือเขาบอกว่า NPL มันปรับเพิ่มขึ้นจาก 2.78 เป็น 2.9 เพราะ ยอดสินเชื่อตัวหารมันน้อยลงและ NPL มันก็เพิ่มขึ้นด้วยจริงๆแต่ผมถามเพื่อนๆเหอะเอาเป็นว่าคุณไม่ต้องมีความรู้เศรษฐกิจอะไรก็ตามอ่ะคุณว่าตอนนี้ประเทศไทยอ่ะนี่คือ 2.9% นะตัวเลข NPL อ่ะความหมายคือ100คนที่ปล่อยกู้ไปอ่ะจะเป็นหนี้เสียประมาณ 2.9 คนหรือว่า3คน100คนเป็นหนี้เสีย3คน ตัวเลขจากแบงก์ชาติผมถามคุณเชื่อป่ะ คุณเชื่อป่ะ ใครเชื่อบ้างก็บ้าแล้ว ไม่มีหรอกบ้าเปล่ามึงเอาตัวเลขจริงๆมาดีกว่า <laughs> มึงเอาความจริงมาบอกเขาเลย นะเอาความจริงมาบอกเขาเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ความจริงมาคุยกันอย่าปกปิดนะครับเพราะว่าโดยหนี้เสียที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มาจากสินเชื่อธุรกิจ SME ที่ปรับเพิ่มขึ้นในทุก sector และพบว่า NPL รายใหม่ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เคยได้รับความช่วยเหลือมาแล้วนอกจากนี้หากดูบัญชีลูกหนี้ที่ได้รับความช่วยเหลือผ่านการปรับโครงสร้างหนี้สะสมในช่วง3เดือนแรกถึง 1.5 ล้านบัญชีคิดเป็นยอดหนี้ราวๆ 800,000 ล้านโดยส่วนใหญ่เป็นลูกหนี้ SME เป็นหลักปริมาณการช่วยเหลือนี้ถือว่ามากกว่าในไตรมาสแรกของปีก่อนสูงกว่าในไตรมาสที่4ของที่ผ่านมานะก็คือ NPL ได้มีการปรับโครงสร้างหนี้ไปมาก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 กว่าไตรมาสแรกของปี 67 และไตรมาส 4 ของปี 67 นะครับ ทีนี้เขาบอกว่ายอดปรับโครงสร้างหนี้รายย่อยแล้วก็ธุรกิจสินเชื่อธุรกิจเนี่ยพุ่ง นะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรเขาบอกว่าอย่างนี้สถานการณ์หนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่น่ากังวลต่อเนื่องนะครับในพอร์ตรายย่อยของธุรกิจนะหากดูหนี้เสียและยอด SM ของรายย่อยเพราะว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นทั้งคู่แม้ว่าช่วงปลายปีที่แล้วจะเคยลดลงแต่ก็กลับมาเพิ่มขึ้นใหม่ในไตรมาสแรกของปีนี้ซึ่งสะท้อนว่าลูกหนี้มีปัญหาในการชำระหนี้คืนมากขึ้นกสิกรบอกว่าหนี้เสียทั้งรายย่อยแล้วก็ SME เนี่ยทั้งหนี้เสียที่เป็น NPL คือเกิน90วันที่เป็น SM คือยังไม่เสียเกิน90วันจ่ายไม่ตรงแต่ไม่เกิน90วัน2ก้อนเนี้ยมันลดลงในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วคือปลายปีที่แล้วแต่พอต้นปีนี้68มันเด้งขึ้นผมให้คำตอบได้เลยครับมันลดลงเพราะอะไรครับเพราะทุกแบงก์อ่ะแม่งเร่งปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้าหมดนะคือปรับแม่งให้ คือผมยกตัวอย่างนี้ปรับโครงสร้างหนี้แบบมั่วๆซั่วๆสมมติคุณเป็นแผล เวอร์วะเลยจริงๆการล้างแผลอาจต้องฉีดยาบาดทะยักนะฉีดยาบาดทะยักนะฉีดยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้ออะไรก็ตามแล้วก็ต้องเอาแบบว่า แอลกอฮอล์หรือเบตาดีนแบบราดแล้วก็แบบใช้ cotton bud ใช้เข้าไปในแผล <laughs> ใครเคยเป็นแผลแล้วไปให้ ไอ้พยาบาลแม่งล้างแผลบ้างโอ้ไม่รู้มันจะใช้อะไรนักหนาคือแบบใช้ทุกซอกทุกมุมโคตรเจ็บอะแล้วก็เช็ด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 เสร็จแล้วก็ถ้าเย็บก็ต้องเย็บถ้าไม่เย็บก็คือ ต้องล้างแผลสะอาดฉีดยาบาดทะยักแล้วก็พันแผลอย่างสวยงามนะครับ อันนี้คือการ แก้ปัญหาจริงๆให้กินยาอักเสบหรืออะไรว่าไปแต่ที่เขาบอกว่า NPL มันโผล่มันไม่โผล่ตอนสิ้นปีอ่ะนี่ SM อ่ะของปีแล้วแต่มันกลับมาโผล่อีกทีตอนต้นปีอ่ะเพราะอะไรไหม เนี่ยหลายคนบอกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแผลวะก็ความหมายคือเฮ้ยไอ้ที่นี่มันเป็นหนี้เสียเว้ยเฮ้ยมึงไอ้ รักษาแม่งไม่ได้แล้วเน่าเฟะแล้วมึงใช้ไงมันก็ไม่หายเอายาเลยมึงเอาผ้าพันให้แม่งแบบ แทนที่แบบถ้าเกิดคุณทำแบบทำแผลดีๆอ่ะคุณติดแค่พลาสเตอร์แค่ตรงนี้ใช่ป่ะจบ แต่นี่คือแบบมันปิดไม่ได้แล้วไงมันพันมันแผลมันเน่าแล้วคือเอาแบบ ม้วนใหญ่ๆคือแบบแม่งเหมือนเข้าเฝือกไปเลยอ่ะแล้วก็แบบเอ้ยไอ้นี่ไม่เป็นไรครับมีคนมาตรวจงานอ๋อคนไข้คนนี้ผมรักษาแขนให้เขาเรียบร้อยแล้วครับจริงๆแล้วแต่จริงๆอ่ะข้างในแม่งเน่าอ่ะ นึกภาพป่ะพอตอนสิ้นปีไอ้นี่แม่งก็ยังปิดอยู่สบายๆพอต้นปีมาแม่งเน่าเว้ยแม่งเหี้ยโดนตัดแขน <laughs> นึกภาพไหมการแก้หนี้เป็นอย่างนั้นแก้แบบเอาตัวรอดไปวันๆน่ะให้มันจบๆแต่ถามว่านี่ปัญหาหนี้เสียแบบนี้มันจะทำให้ธนาคารคือหลายคนจะถามว่าก็มันเป็นลูกหนี้ของธนาคารแล้วธนาคารมันทำไมถึงไม่แก้หนี้เขาล่ะคือมันแก้ไม่ได้ มันก็แก้แบบเอาตัวรอดไปก่อนเหตุผลที่เขาแก้แบบเอาตัวรอดเขาก็เพื่อผลประโยชน์ของธนาคารเองหลายคนถามว่าผลประโยชน์อะไรถ้าเป็นหนี้เสียธนาคารมันต้องเอาเงินไปสำรองกับแบงก์ชาติ นึกภาพไหมสมมติว่าเป็นหนี้เสีย 5,000 ล้านต้องเอาเงินไปสำรองกับแบงก์ชาติ 5,000 ล้านแทนที่เอาเงินไปปล่อยกู้เอาเงินไปวางไว้กับแบงก์ชาติอีกนะเงินไม่ได้ไปใช้ประโยชน์แถมต้องไปวางไว้นิ่งๆได้แก้อัตราดอกเบี้ยนิดเดียวนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดปรับเป็น NPL แล้วเนี่ยนะครับ คือยอดหนี้อ่ะ NPL อ่ะมันก็จะไม่ทะลักแล้วคือผมไม่แน่ใจนะว่าการสำรองหนี้สูญของแบงก์ชาติเขาจะมีสัดส่วนยังไงแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็น NPL ที่มันไม่ทะลักอ่ะตัวเลขงบการเงินของแบงก์ก็จะสวยในงบสิ้นปีมันมีผลกับราคาหุ้นในตลาดหุ้นด้วยนะครับมีผลกับการสำรองด้วยเอาเป็นว่าก็ปรับโครงสร้างหนี้แบบมั่วๆซั่วๆไปอ่ะพันแผลแบบมั่วๆล้างแผลข้างแผลแม่งก็เน่าเปล่าช่างแม่งไม่สนใจนะกินยาแก้ปวดไป นะเป็นอย่างนั้นมันก็เลยมาบวมกันต้นปี68นะครับโดยหนี้เสียที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่เคยปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วแต่กลับมาเป็นหนี้เสียอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าโดยไตรมาสแรกที่ผ่านมามีหนี้เสียรายย่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเอาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะประมาณ 31% นะครับส่วนรายใหญ่อ่ะประมาณ 32% เอาเป็นว่าโดยสรุปโดยเฉลี่ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายย่อยหรือ SME เนี่ยพอปรับโครงสร้างหนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะกลับมาเป็นหนี้เสียเหมือนเดิม 30% นะใน100รายปรับเสร็จอีก70รายไม่กลับมาเสียเว้ยแต่70รายเอาตัวเลขนี้ก่อน ใน100รายกับปรับเสร็จเรียบร้อย30รายกลับมาปรับใหม่นะนี่คือตัวเลขของเขานะ ผมบอกอย่างนี้เอาจริงๆไหมสำหรับผมนะ 50% กลับไปปรับใหม่หลายครั้งลูกค้าผมปรับให้ลูกค้าผมหลายรอบอีก 30% ไม่รอดแน่นอนปรับแล้วก็ไม่รอดแต่อีก 30% ที่ปรับเนี่ยอาจคือจะปรับไม่ได้แล้วเพราะมึงปรับมาหลายรอบแล้ว <laughs> ปรับไม่ได้แล้วอีก 20% นะที่รอดใน100รายของลูกหนี้ประเทศไทยที่เป็น NPL แล้วปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วมีอยู่เพียงแค่ไม่เกิน 20% ที่รอดกลับมาแข็งแรงได้เหมือนลูกค้าผมเมื่อวานเนี่ยโทรคุยคุณอู๋ออเดอร์กลับมาหมดแล้วโอ้สุดยอดเลยพี่คือลูกค้าใช้การเรียนรู้ข้อผิดพลาดเดิมๆของตัวเองเก่าๆของตัวเองแล้วก็กลับมาได้ มีไม่เกิน 20% หรอกครับจากลูกค้าที่ปรับโครงสร้างหนี้ 80% ตายหมด จะตายเมื่อไหร่เท่านั้นเองผมบอกจริง มันถึงบอกฟังข่าวนี้เราจะหดหู่แล้ว พอฟังข่าวนี้ผมก็จะเอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟัง ต้องถามว่าใครไม่เคยฟังช่องผมอยู่มึงเป็นใครมึงเป็นใครเรื่องจริงของมึงคืออะไร เรื่องจริงของผมคือ ผมอยู่กับลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียทั้งวันทั้งคืน ใครใช้บริการแบบ 3,500 โทรปรึกษาผมในการมาให้บริการแบบ 3,500 เนี่ยมันก็จะมีลูกค้าทั้งรายใหญ่แล้วก็รายย่อยนี่แหละ นะบางทีรายใหญ่เขาอยากจะเทสคุยกับผมดูก่อน แต่ 3,500 ส่วนใหญ่ก็เป็นรายย่อยผมจะได้รับรู้รายย่อยนี่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นหนี้บัตรกันนะเป็นหนี้แบบสินเชื่อระดับ SME เหมือนกันแต่ไม่เยอะไม่ใหญ่ปัญหาทุกหัวระแหงผมบอกเลย ทุกกลุ่มอุตสาหกรรม นะส่วนบริการอีกอันนึงคือของผมคือ 20,000 เนี่ยคือมา consult กันที่บริษัทผมเลยนะมีห้องประชุมอย่างดีมีกาแฟเลี้ยงนะกินกาแฟได้สตาร์บัค เนสเปรสโซ่อะไรก็ว่าไปนะอันเนี้ยต้องบอกว่า เยอะมากแล้วผมสัมผัสกับลูกค้ากลุ่ม SME ขนาดกลางค่อนข้างเยอะ SME ขนาดใหญ่ก็มีแต่มีบ้างผมไม่ค่อยรับเพราะว่าขี้เกียจคุย ขี้เก๊กไม่อยากเก๊ก ไม่ชอบเก๊กไม่ชอบคุยกันแล้วแบบเก๊กๆกันไปเก๊กๆกันมาไม่เอาเพราะฉะนั้นผมจะสัมผัสกับลูกหนี้ที่เป็น SME เป็นส่วนใหญ่ผมรู้ผมบอกเลยผมรู้ นะเจ้าหน้าที่แบงก์อยู่แบงก์กสิกรก็จะรู้แต่เรื่องกสิกรเจ้าหน้าที่แบงก์ SME SME Bank ก็อยู่รู้แต่ SME Bank SCB ก็รู้แต่ SCB กรุงไทยก็รู้แต่กรุงไทยแต่ผมรู้แม่งทุกแบงค์เพราะลูกค้าผมทั้งนั้นนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหนื่อย เหนื่อยมากนะครับอ่ะผมอ่านต่อแล้วกันเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการปรับโครงสร้างหนี้อาจช่วยลูกหนี้ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่การแก้ปัญหาหนี้เสียอย่างแท้จริงต้องอาศัยรายได้ของลูกหนี้ ยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีกระทบความสามารถในการชำระหนี้ทำให้ปัญหาหนี้แก้ได้ยาก แก้ได้ยาก เพราะมักจะเจอหลายเรื่องพร้อมๆกันและบางรายอาจจะปรับโครงสร้างหนี้มาแล้วแต่ยังไปไม่รอด หรือยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถึงที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าหลายๆรายเนี่ยเวลาผมจะแก้หนี้ให้ลูกค้าเนี่ยจะมีหนี้กี่เจ้าหนี้รายย่อยหนี้รถหนี้บ้านหนี้บัตรหนี้สินเชื่อธุรกิจหนี้อะไรแบงก์กรุงเทพกสิกรอะไรเราต้องมานั่งคุยกับลูกค้าก่อนว่า พี่ครับผมขอ สัมภาษณ์ก่อนนะผมต้องนั่งสัมภาษณ์พี่ก่อนนะธุรกิจพี่ทำอะไร รายได้เป็นยังไงต้นทุนยังไงยอดขายปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือเอาง่ายเหมือนขอสินเชื่อใหม่เลยเหมือนผมมานั่งโฟกัสธุรกิจพี่เลยแล้วมานั่งดูกันว่าธุรกิจพี่แม่งเหนื่อยว่ะ น่าจะไปยาก น่าจะไปยากนะพี่จะต้องหาทางอย่างอื่นและแทนที่จะปรับโครงสร้างหนี้ปรับโครงสร้างหนี้พี่ก็ปรับยาก นะเพราะพี่ไม่สามารถเอาใจเจ้าหนี้ได้ทุกราย พี่ อีออกไอ้เจ้านี้อีเจ้านี้แม่งไม่รอกูแล้วแม่งฟ้องแล้วมันฟ้องเสร็จปุ๊บปรากฏว่า หลักประกันเป็นของเจ้าของบริษัทซะ หลายตัวเลยไปค้ำประกันหนี้ให้เจ้าของกิจไม่ใช่ดิหลักประกันเป็นของกรรมการไปค้ำหนี้ให้บริษัทที่บริษัทไปเป็นหนี้อันอื่นซึ่งยังจ่ายปกติอยู่แต่เราเป็นหนี้ส่วนตัวกับที่อื่นมันมาอายัดยึดหลักประกันที่ไปค้ำหนี้ SME ให้กับธุรกิจของเราเองซึ่งกู้ในนามบริษัทอะไรเงี้ยมันจะพัวพันกันไปหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหนื่อย <laughs> ผมบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับอ่ะต่อมาข้อมูลจากเครดิตบูโรบอกว่าเขื่อนยักษ์ทะลัก ป้องหนี้เสียพุ่งเขื่อนยักษ์คืออะไร นะเครดิตบูโรบอกว่าหนี้ครัวเรือนไทยในวันนี้ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับที่ประมาณ16ล้านล้านบาทแม้ว่าตัวเลขจะไม่ได้ขยับโตขึ้นมากแต่ในช่วงไตรมาสแรกของที่ผ่านมายอดสินเชื่อใหม่ไม่เติบโตแต่ภาระหนี้ของคนยังคงเพิ่มขึ้นคุณสุรพลบอกว่านะฮะภายใต้หนี้ครัวเรือนทั้งหมดข้อมูลในระบบของเครดิตบูโรมีอยู่ประมาณ 13.5 ล้านล้านบาทในจำนวนนี้เป็นหนี้ NPL อยู่ที่ 1.19 ล้านล้านบาท และมีถึง 1.7 แสนล้านบาทที่กลายเป็นหนี้เสียจากผลกระทบของโควิดนอกจากนี้ยังมีหนี้อีก2กลุ่มที่ยังน่ากังวลคือหนี้ที่เคยเป็น NPL และถูกปรับโครงสร้างหนี้แล้วหลังเป็นหนี้เสียซึ่งมีจำนวน1ล้านล้านบาท และหนี้ที่เริ่มมีสัญญาณค้างชำระที่เรียกว่า SM ปัจจุบันอยู่ที่ 5.7 แสนบัญชีลดลงจากอดีตที่เคยสูงสุดถึง 6.7 แสนบัญชี ทั้งนี้นะครับจากข้อมูลหนี้เสียที่ 1.19 ล้านพบว่าลูกหนี้ที่เป็น NPL อยู่ประมาณ 5 ล้านกว่าคนหรือคิดเป็น 5.14 ล้านคนซึ่งเป็นตัวเลขนี้คิดเป็น 10% ของแรงงานไทยทั้งหมด ในจำนวนนี้ 5.14 ล้านคนมี 3.3 ล้านคนเป็นหนี้เสียไม่เกิน 100,000 บาทและส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในมือของ non bank คือเป็นหนี้ non bank และเชื่อว่าลูกหนี้กลุ่มนี้ มีอย่างน้อยเนี่ยเป็นล้านคนที่เป็นหนี้นอกระบบและหากดู ลูกหนี้ NPL ที่เหลืออีกกว่า 2 ล้านคน ซึ่งมีหนี้มากกว่า 100,000 บาท กลุ่มนี้อาจจะต้องการมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ที่แตกต่างกันไป ดังนั้นมองว่าการแก้ปัญหาหนี้เสีย 5 ล้านคนนี้ถือเป็นเรื่องเร่งด่วน และเป็นสิ่งจำเป็นในการรีไซเคิลหนี้ครัวเรือนภายในระบบให้สอดคล้องกับศักยภาพในการชำระหนี้ที่แท้จริงของลูกหนี้ ภายใต้เศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนสูง ไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่น่าสนใจคือหนี้ SM จำนวนมากได้ถูกผลักดันเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกัน และหลักเกณฑ์ responsible lending ทำให้ยอดหนี้ในกลุ่ม DR นี้พุ่งทะลุ 1.1 ล้านบาท เดือนเมษายนปี 67 เพิ่มสูงถึง 31.7% เหล่านี้สะท้อนได้ว่าคนเป็นหนี้ไม่ไหวผ่อนติดขัดมากขึ้น จึงทำให้เขื่อนยักษ์ DR ยกสูงขึ้น กั้นการไหลมาเป็น NPL ผมจะแปลความให้ฟังอย่างนี้เครดิตบูโรบอกว่าหนี้เสียที่เยอะๆมีอยู่กลุ่มนึงเนี่ย เป็นหนี้ ที่ไม่เกิน 100,000 บาท หรือเป็น 100,000 บาทบวกลบ คนกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ 5 ล้านคน ใน 5 ล้านคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่หนี้ก้อนนี้ จะไปอยู่ในnon bank เป็นส่วนใหญ่นะครับ คือไม่ใช่ธนาคารไอ้พวก AEON เมืองไทยแคปิตอลอะไรพวกนี้ นะจะไปอยู่ในกลุ่มนี้เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งตัวนี้รัฐบาลเองเนี่ยเคยออกมาตรการว่าจะช่วยเหลือตรงนี้ยกหนี้ให้ไปเลย นะซึ่งผมว่ามันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะและคนกลุ่มนี้ ช่วยยากครับ <laughs> ว่าเลยคนที่เป็นหนี้ไม่เกินแสนคุณคิดว่าคุณรู้ว่าไงว่าเขาเป็นหนี้ไม่เกินแสนแค่อันเดียวเปล่าเขาเป็นหนี้อีออนแค่ 80,000 อย่างเงี้ยไม่เกินแสนจริงแต่เขาไปเป็นหนี้บัญชีอื่นอีกหรือเปล่าคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่แก้ยากมากเพราะหนึ่งผมพูดตรงๆเลยนะต้องกราบขอประทานอภัยเพื่อนๆที่คนอยู่ในคนกลุ่มนี้คือหนึ่งไม่มีความรู้ สองไม่มีการวางแผนไม่มีความรู้ทางด้านการเงินไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายไม่มีการวางแผนคือ ไม่ต้องเอาง่ายคือ mindset เขาอะไม่ได้คือคุยด้วยแล้วแบบ จะพูดว่าไงคือคุยด้วยแล้วผมงงอะ <laughs> คนกลุ่มนี้มีเยอะคุยด้วยแล้วงงคุยด้วยแล้วงงจริงๆคือแก้ยากอะแก้ยากโคตรเลยผมบอกเลย มันอยู่ใน inner ของเขาอะนะเอาเป็นว่าเนี่ยคุณสุพลแกบอกว่าจะรีไซเคิลคนกลุ่มนี้ขึ้นมามันผมบอกเลยยากว่ะ <laughs> ยากคุณปล่อย เขาแห้งตายไปเถอะช่วยยากช่วยยากผมบอกเลยช่วยยากแล้วอะไรแฝงแล้วมันจะมีอีกกลุ่มนึงอ่ะอีกกลุ่มนึงเนี่ย อันนี้ไม่พูดไม่ต้องพูดอันนี้นอกเรื่องนะนอกเรื่องจากข่าวนะอันนี้เล่าให้ฟังนึกได้เล่าให้ฟังมีลูกค้าใครที่เป็นแบบนี้ผมบอกคุณต้องเปลี่ยนแปลงนะลูกค้าผมหลายๆคนที่เป็น feel แบบเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเหมือนผู้หญิงเก่งเป็น working woman เป็นผู้หญิงเก่งอะไรพวกเนี้ยพูดจาปั๊บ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 อะไรเงี้ยแล้วพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นหนี้เสียแต่ตอนทำธุรกิจนี่แม่งทำธุรกิจโคตรดีทำธุรกิจเก่งลุยลุยลุยกู้เงินได้เยอะๆๆสุดท้ายเอาไม่อยู่เพราะว่าบริหารไม่ได้เพราะว่า จิตใจฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเกินเหตุไม่มีสมาธิเป็นโรคสมาธิสั้นเคยเห็นไหมเจ้านายผมเคยบอกว่าไอ้ถ้าเกิดมึงเจอไอ้พวกแบบนี้มึงไปปล่อยกู้มันนะ อีกสักพักมันก็เสีย คือถ้า control อะไรไม่ได้เลยอะ คุยเรื่องนี้เสร็จแม่งไปคุยเรื่องนั้นคุยเรื่องนี้แม่งไปคุยเรื่องนี้คุยนี่เสร็จแม่งไป คุยเล่าเรื่องนี้หนี้แบงค์นี้เสร็จแม่งไปเล่าหนี้แบงค์นู่นอีกละอ้าวไปพอเราไปโฟกัสไปนี่เอ้าแม่งมาเล่าเลยคือแบบแม่งปวดหัวมากเลยคือผมบอกใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะโดยเฉพาะผู้ชายไม่ค่อยเป็นผู้หญิงอ่ะจะเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนทำงานเก่งอ่ะเป็น working woman เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วอารมณ์ประมาณเนี้ย พูดแจ๊ดแจ๊ดเนี่ยแบบเร็วอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 80%แม่งเป็นหนี้เสียทุกรายผมบอกเลยนะเอาง่ายคุณไปดูเจ๊เล้งอ่ะเจ๊เล้ง แกเร็วแกเร็วไหมแกไม่เร็วแต่แกหนักแน่นแกแบบปั๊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 บนะมี mindset ดีนะแต่คนที่แบบอยากจะเป็นแบบเจ๊เล้งอ่ะแล้วแบบ เร็วฟุบฟุบฟุบนักธุรกิจรุ่นใหม่อะไรเงี้ยแล้วแบบ วูบวาบฟุ้งซ่านอ่ะคุณจะทำธุรกิจดีช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นคุณก็จะกู้เงินเยอะแล้วหลังจากนั้นคุณจะเป็นหนี้เสียแล้วคนประเภทเนี้ย จะบริหารอารมณ์ตัวเองไม่ได้และจะมีสตินิ่งๆเพื่อมองปัญหาและตกผลึกไม่ได้ผมเจอลูกค้าประเภทนี้ผมนั่งตกผลึกแม่งเป็นเหมือนกันหมดเลยว่ะ <laughs> ไอ้คนลักษณะแบบนี้พูดจาลักษณะแบบนี้แม่ง เป็นเหมือนกันหมดเลยเคยทำธุรกิจแล้วรุ่งเรืองและสุดท้ายแม่งก็เป็นหนี้เสียและแก้ไม่ได้ด้วยเพราะว่า mindset ไม่ได้ อ่ะย้อนกลับมาที่เครดิตบูโรเขาก็บอกมาแบบนี้เหมือนกันนะก็คือหนี้กลุ่มเสียพวกนี้มันเยอะแล้วเป็นหนี้ไม่เยอะแค่แสนบวกลบอันเนี้ยเขาก็อยากให้รัฐบาลช่วย นะแล้วอีกประเด็นนึงที่เครดิตบูโรพูดถึงก็คือเขื่อนยักษ์ป้องกัน NPL ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้แบบ DR การปรับโครงสร้างหนี้แบบ DR ก็คือ ปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันคุณยังไม่เป็นหนี้เสีย แต่ว่า ป้องกันไว้ก่อนสร้างเขื่อนป้องกันอย่าไหลมาเป็น NPL นะเว้ยนี่คือหนี้ปกติ จ่ายตรงจ่ายไม่ตรง90วันอยู่นี้เลย90วันเป็น91วันนี่คือเป็น NPL ละถ้าอยู่โซนนี้ไปเนี่ยเป็น NPL ละเขาก็เลยมีเขื่อนกั้นตรงนี้อยู่ นะกั้นไว้นะไม่ให้มันทะลักไปตรงนี้ นะกั้นสูงขึ้นสูงขึ้นคือไอ้ตัวเนี้ยไอ้เขื่อนกั้นเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า มันบล็อกเอาไว้ ปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันก็คือแม่งเหมือนกินยาแก้ปวดอะ เป็นอะไรปวดท้องจริงมึงต้อง MRI แล้วมึงเป็นกระเพาะหรือเปล่าหรือว่าลำไส้มึงอักเสบหรือเปล่า กินยาแก้ปวดไปนอนไปเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ DR เนี่ยคือปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันเป็นผมชอบเปรียบเสมือนคือเป็นอนามัยอำเภออนามัยจังหวัดอนามัยตำบลน่ะ <laughs> หรือว่าไหมไปอนามัยอ่ะแล้วเอาวัดความดันนี่ เครื่องวัดความดันก็แบบยังกดบีบๆอยู่อย่างเงี้ย เอาความดันสูงนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพักผ่อนเยอะๆนอนน้อยไปเปล่าอะไรเงี้ย คือไม่วินิจฉัยโรคที่แบบลงลึกชัดเจนแล้วไม่แก้ปัญหาแบบปรับโครงสร้างหนี้ครั้งเดียวจบ นะ DR คือเป็นแบบนั้นมันสูงขึ้นมากนะครับปีที่แล้วอ่ะเพราะว่ามันบล็อกเอาไว้ไม่ให้มันเป็น NPL ยังไงเดี๋ยวก็ไหลไปนะนี่คือข้อกังวลของเครดิตบูโรเขาอ่ะสุดท้ายแล้วได้มาดูที่ TDRI นะครับเขาบอกว่า TDRI ตอนนี้บอกว่าห่วงหนี้กดดันเศรษฐกิจบอกว่าสถานการณ์หนี้สินของประเทศไทยกำลังเป็นที่น่ากังวลอย่างยิ่งทั้งในระดับหนี้ภาคครัวเรือนภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ภาคเอกชนนะโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งกำลังได้รับการกดดัน นะจากอะไรครับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ GDP แม่งทุเรศมากประเทศไทยอ่ะประเทศข้างเคียงเขาแม่ง 7-8% ประเทศไทยแม่ง 2% จะถึงเปล่า จากข้อมูลต่างๆเพราะว่าหนี้ในประเทศวันนี้มีคำถามและความห่วงใยมากมายแม้บางส่วนอาจจะมองหนี้ภาครัฐที่ 60% อาจจะยังไม่มากนักเมื่อเทียบกับหลายประเทศ แต่ ประเด็นที่น่าเป็นห่วงคือแนวโน้มหนี้มีการปรับตัวสูงขึ้นมากในช่วงที่ผ่านมาและถ้ามองไปข้างหน้าก็มีแนวโน้มที่ปรับตัวสูงขึ้นอีกในอัตราที่เร็วหนี้ภาครัฐก็ยังน่าห่วงนะส่วนหนี้ครัวเรือนไม่ต้องพูดถึงโคตรน่าห่วง <laughs> นะสำหรับหนี้ภาคเอกชนต้องแยกการพิจารณาเป็นขนาดใหญ่ไอ้พวกใหญ่ๆไม่ต้องไปกังวลเขาเขาเก่งเพราะเขามีเงินสดอยู่ในมือเยอะ และบางส่วนออกไปลงทุนต่างประเทศนะครับไปลงทุนกับเขมรคงไม่มีใครไปลงทุนนะเวียดนาม นะอินโดฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็เขาว่าแต่ SME รายเล็กๆเนี่ยน่าเป็นห่วง นะครับดังนั้นโดยภาพรวมแล้วปัญหาหนี้สินกำลังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ GDP โดยภาพรวมลดลง ทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงรวมถึงความผลกระทบต่อความยั่งยืนในหลายๆด้าน แนวโน้มนะครับอีก 5-10 ปีข้างหน้าคาดว่าหนี้จะยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังวิกฤตต้มยำกุ้ง หนี้ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยและนิ่งไปพักหนึ่งแต่กลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งเมื่อเจอสถานการณ์โควิด -19 และผลกระทบต่างๆดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องทำปฏิรูปทุกเรื่องอย่างจริงจัง ผมบอกเลยนะว่าจบแล้วนะข่าวอันตรายมากนะจากข่าวนี้ TDI เขาบอกว่าไอ้รายใหญ่อ่ะคุณไม่ต้องไปกังวลเขาเขาไปลงทุนนอกประเทศนอกเพื่อนบ้านเราหรือไปลงต่างประเทศไกลๆเลยอ่ะเขาหารายได้จากต่างประเทศได้ นะรายใหญ่ในประเทศไทยแย่ไม่เป็นไรกูไปหารายได้จากต่างประเทศได้แต่ในรายย่อยเราจะไปยังไงล่ะครับมันก็ต้องหากินกันอยู่ในนี้แหละครับ แล้วคนกลุ่มนี้ครับ SME รายย่อยเนี่ยเหนื่อยบ่อยเหนื่อยโคตรจะมีการล้มหายตายจากไปอีกเยอะเลยหลังจากปี68ปี69ผมว่าได้ประมาณผมพูดตั้งแต่ปี66 67ว่า6แต่ผมพูดเสมอว่าปี68ยังไม่ดีแต่ผมเข้าใจว่าปี69น่าจะดีใครไปฟังคลิปเก่าๆของผมผมจะบอกเสมอว่าปี68ไม่ดีแน่นอนแต่ปี69คาดหวังคลิปเก่าๆของผมคาดหวังว่าคลิปเก่าๆผมจะบอกว่า69น่าจะดีแต่ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วเพราะนี่ปี68มันเข้ามากลางปีแล้วมันดูแล้วมันยังไม่สุดอ่ะมันยังไม่สุดอาจจะไปสุดจริงๆประมาณกลางๆ69อ่ะ แล้ว70ถึงจะเริ่มจะดีขึ้นแต่ก็ยังมองสัญญาณไม่ออกว่าจะดีจากอะไรนะครับอ่ะก็ฝากกันไว้ตามนี้แล้วกันนะเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะใครที่เป็นหนี้เสีย ใช้บริการ Antonio ได้นะฮะขายของนิดนึงอ่ะใครอยากติดต่อผมเนี่ยตัววิ่งด้านล่างฮะ 0656264545 LINE D @Antonio นะเบอร์ติดต่อนี้เป็นเบอร์ออฟฟิศไม่ใช่เบอร์ผมส่วนตัวนะครับใครโทรมาต้องโทรมาวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่วนเบอร์ LINE D แอดอันนี้เป็น LINE คือผมมีน้องที่เขาช่วยดูแลให้นะฮะแต่ผมก็จะเข้าไปตอบเองบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะมีน้องแอดมินดูแลให้นะฝากคำถามพิมพ์ข้อมูลฝากคำถามเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมว่างๆผมจะเข้ามาตอบให้นะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะวันนี้ค่อนข้างยืดยาว เป็นกำลังใจทุกท่านจริงนะครับพยายามค่อยๆแก้ค่อยๆสู้นะฮะตั้งสตินะตั้งสติจริงอยู่เฉยๆนิ่งๆบางคนบอกอยู่เฉยๆนิ่งๆแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ไงวะลองดูลองอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่กับลมหายใจ ดูว่าหายใจเข้า หายใจออก หายใจสั้นหรือหายใจยาว หายใจเข้าสั้นหรือหายใจเข้ายาวหายใจออกสั้นหรือหายใจออกยาว หายใจเข้าละเอียดหรือหยาบ นี่ธรรมะแล้วเนี่ยผมอะนะคุณอยู่กับลมหายใจรู้ลมหายใจคุณว่ามันเป็นยังไง สักพักหนึ่งวันหนึ่งสัก 4-5 ครั้ง แล้วเดี๋ยวคุณจะมีสติกลับมาแก้ปัญหาได้เชื่อผมดินะครับสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้จริงๆสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ